71
71แมน
เต็มๆนี่ครับเข่าล่างว่าหัน
เต็มเขาราก
โอ้ย
งวดนี้ที่เด็ด
งวดนี่
แมน เลขทับพิธี
โอ้ทำพิธีคือเก่าเงินบ่ครับพ่อหอย
แมน ฟันธงแตกอันใจเต็มร้อย
สวัสดีครับผมพ่อหอยสวัสดีครั
สวัสดีคร บัโอเค
บ <laughs> ว่าจะมาพอกันได้ 71
71แมน
เต็มๆนี่ครับเข่าล่างว่าหัน
เต็มเขาราก
โอ้ย คือว่า FC โทรมากันอย่างไงเลยหลังเลขออก
แมนครับแมนโคราชกะโทลำพูนกะโทกะบินกะโท รับบ่ไหว <laughs>
<laughs> แต่ว่ารอบนี้มาเข่าเลขทำพิธีเนาะ
เขาเรียกทับพิธี
พ่อหอยบอกว่าพ่อตอนทำพิธีน่ะมันขึ้นมา3ตัวแดงจึงครึ่งเลย
แมน
714
แมน
โอ้ยขันแม่นออกขันแม่นมา41ไอ้471นี่แฮงสิคักกว่านี้เด้ครับพ่อหอย
แมนครับแมนแมน
อันนี้มันหันไปอยู่ทางหน้าเนาะ
ครับ
ผม มันบ่มักเลขไอ้71แหมพ่อหอย
แมน
อันรถไอ้ที่ใส่ขี่ไปขี่มาขี่มาขี่ไปอยู่
ก็เลขไทยมัน71 แล้ว
ครับ ไปจอดทางไหนเขาเจ้าถาม ถือว่าเลขทะเบียนรถเจ้าของนั่นบ่ครับนั่นโอ้ยหมาตัวนี้ขี่รถนั่น <laughs> เขาเจ้าว่า
<laughs> เอา ผู้อันนี้แท้ๆเขาเรียกหมา
ฮะ
โอ้ยเจ้า ไม่ออกได้หมดทุกคนเนาะได้ไม่ออกได้เจ้าเนาะไม่เยาะเย้ยว่าดิ
มาเยอะๆ
ไม่เยาะเย้ยพ่อใหญ่หอยแล้ว
ไม่
ซื้อเลขบ่ซื้อล่างซื้อแต่บน
เป็นคนถ้าไม่ได้เอาคักๆได้ก็เจ้าของเป็นคนได้เลข
แม่นเฮ็ดเองกับมือ แม่น
ซื้อก็ซื้ออยู่แต่ว่าบ่ซื้อลาง
บ่ซื้อล่าง <laughs>
<laughs> เสียดายเด้พ่อยเอาบ่เป็นหยัง
แม่น
แต่ว่างวดนี้ก็พ่อได้ FC ผู้เพิ่นถือเพิ่นก็มาทำบุญนำหยังซอยเฮ็ดซอยสร้างอยู่
แม่นครับแม่น
โอ้ยอนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเนาะพ่อหอยเนาะ
ถูกครับงวดนี้ที่เด็ด
งวดนี้
แม่นเลขทับพิธี
โอ้ทำพิธีคือเก่าเพิ่นบ่ครับพ่อหอย
แม่น ฟันธงแตก
เหรียญไอ้ตาคุดคือเก่าเหรียญล่อหาตาคุดคือเก่าแม่นบ่ครับ
รอหา
ทำพิธีอันนี้ทำพิธีตั้งแต่วันศีลที่ผ่านมาพุ่นบ่ครับ
แม่นครับแม่น ฮักก็ปล่อยนี่
เพิ่งจะปล่อยไป
ครับปล่อยให้ลำพูนก่อนหมู่
เพิ่นโทรมาก่อนหมู่ว่าต่อไป
แล้วก็ ครับโทรมาก่อนหมู่โคราชขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดปล่อยแล้ว
ทั่วทุกสารทิศในภาคอีสานเลยตัวนี้
แม่นครับ
โอ้ยเดี๋ยวลำพูนนี่อยู่ภาค เหนือตัวนะครับภาคเหนือ
ภาคเหนือ
ลำพูนภาคเหนือ
แม่น
โอ้ทั่วทุกสารทิศ FC บ่หอย
ข้าเจ้าเบอร์เอสซีข้าเจ้าเอาเบอร์โทรน้ำเอสซีสงสัยเอาน้ำ
น้ำแอดมิน
แม่น
ครับเอาน้ำ YouTube เอาน้ำ
เอาน้ำคุณนายล่ะ
YouTube เพิ่นโทรมาหาผมอยู่มาขอเบอร์บ่หอยนั่นล่ะ
ครับ ครับ
ล่อแอดบ่ไหว
ครับ
หนึ่งเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งว่า มือสุดท้ายแอดมักจะพลาดว่าซั่น
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าขอเบอร์พ่อหอยซะ
ครับ
จังไดมือเลขออกสิโทรหาพ่อหอย confirm จากปากยืนยันอีกรอบหนึ่งว่าซั่น
บัดนี้เบิ่งแน่เพราะว่า สิไปนอนโรงพยาบาลวันที่27โทรหากับบ่ติด
โอ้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 27ที่จะถึงนี่
ที่ฮอดเด้ ครับ
จะไปนอนโรงพยาบาลแล้ว
ไปนอนโรงพยาบาลไปเอาเหล็กออก
เอาเหล็กที่ดามขานี่ออกเนาะ
แมนครับแมนครู
โอ้ยแต่ว่ายุบลงหลายตัวละครับพ่อหอย
ครับ เพราะว่าคันที่เอากระเบื้องในของ
YouTube เนาะครับเนาะอยู่ในช่อง
YouTube เอาเด้อ
คนมีโชคนี่ละครับผม
คนมีโชค
<laughs>
คันเป็นจังไดก็มาซอยเฮ็ดซอยสร้าง
ค่ะหาเทือได้โชคน้ำกันเนาะพ่อหอยเนาะ
คันจะได้เบอร์ สมมุติบัญชีก็โทรมาหาพ่อหอยได้แต่ว่าออกโรงพยาบาลก่อน
ครับ ครับ จักมือครับบัดนี้เขาจะได้ออกมา
บ่รู้คือกัน
ช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาลนี่คือสิติดต่อบ่ได้
แมน
อ๋อ
กะปล่อยมือนี่ละที่เด็ดขา ขันมันเลขออกมาอยากเฮ็ดอยากสร้างนะพ่อหอยกะโทร
คอยโทรถาม
ถามแต่
ที่เว้านี่เพราะว่าสาเหตุมาจากงวดนี้นี่ ได้ยินว่ามั่นใจคัก
มั่นใจฟันธงแตก3 ตัว
สามโตพุ่นบ่ครับ
แมนครับ ฟันธงเลย
จังได
อาจจะออกโต หน้านี่อาจจะเป็นไทยก็ได้
ที่ไปที่มา
ครับแต่เลข3 ตัวนี่แหละฟันธงเลย
ที่สิ่งที่เฮ็ดให้มั่นใจสำหรับงวดนี้นี่ ฝันดีบ่ครับพ่อหอยหรือจังใด
ฝันว่าเพิ่นแต่งว่าเขามาให้มีแต่นุ่งขาวห่มขาวมาให้เลย มาให้กินกินจนอิ่มหลังจากเอาหวยแล้วหลังจากฝันหวยแล้ว
ครับ หลังจากปล่อยตัวเลขให้ FC ที่เพิ่นโทรมาหาแล้ว
แมนแมนแมน
หลังจากได้ตัวเลขแล้ว
แมนก็ล่องไปซื้อ รัฐบาลล่องเมือง
ครับ
ฟันธงว่าได้แน่นอนงวดนี้
งวดนี้ได้แน่นอน
ได้แน่นอน
มีเงินเดินทางกลับบ้านไปเลือกตั้งว่าต่อไป
แมน
เนาะ
ขันผู้ไปเรียกตั้งก็มีเงินเดือนท่าไปเรียกตั้งแต่ว่าขันรวยเลยอย่าลืมพ่อหอยเด้อ
ครับ
ขากับบ่ดี
<laughs> มาเฮ็ดบุญน้ำกัน
<laughs> เฮ็ดบุญน้ำกัน
มาซอยกันเฮ็ดซอยกันทางสถานปฏิบัติธรรมเนาะพ่อหอยเนาะ
FC ก็ได้ทุกมุกทุกมุกครับผม
บาทนี้ ตัวเลข
ตัวเลขว่าครับ
ได้ตัวไหนบ้างครับพ่อหอย
295ตัวเดียวฟันธงแตก
295ตัวเดียวฟันธงแตก
แมน ตัวเดียว
เม็ดเดียวเลย
แมน
สลับเอาเอง
สลับเอาเองแต่ว่าแตกแน่นอน3ตัวนี่มา สลับเอาเอง
ออกแท้ๆวันที่ 2นี่
ออกแท้ๆวันที่2นี่แหละ
จังไรก็ต้องออกแล้ววันที่2นี่เนาะ
ออกวันที่2แมน
<laughs> แต่ว่าสิออกตัวนี้ว่าเดี๋ยวค่อยรอฟังกัน
แมนแต่ว่างวดนี้มันใจเต็มร้อย พ่อหอยมันใจเต็มร้อยงวดนี้แต่ว่างวดหน้าอาจจะ
ครับ
บ่ได้เพราะว่าพ่อหอยต้องไปนอนโรงพยาบาล
ครับ โอ้นะครับก็หลังจากได้ตัวเลขแล้วพ่อหอยก็ฝันดี
แม่นฝันดีฝันว่ามิแต่ตาผาขาวกับแม่ขาว
นั่นล่ะ ครับ
เอากับเขากับน้ำมาให้กิน
ครับ
ครับผม
กินจนอิ่ม
อิ่มเต็มกินจนอิ่มจนเต็มพุ่นละ
ได้ลอตเตอรี่ไว้จักใบไปครับบัดนี้
บ่ท่านได้ซื้อเถื่อ บ่ยังไงพ่อหอยกระเป๋าเหี่ยวช่วงนี้
อ๋อตรงนี้ครับ
<laughs> เว้ากงๆนี่สิละ
ครับ เพราะว่างวด417 3ตัวแตก
แตก
150,000ก็คือเฮ็ดกุฏิเฮ็ดกุฏิตอนนี้ไปเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ เฮ็ดกุฏิซื้อเครื่องซื้ออย่างนี้ละหมดแล้ว
ซื้อ ของมาใส่วัดใส่ว่านี่หมดแล้ว
ครับ แมน โดยที่บ่ใช้เงิน
ครับ
ใช้เงินส่วนตัวเจ้าของ นี่คือตัวเจ้าของ
บ้านนี้ป้อยครับสำหรับตัวเลขงวดนี้นี่
ครับผม
มีแต่เลขทำพิธีแม่นบ่ครับ
แมนครับ บ่ได้ฝันเหมือนนี่
งวดนี้บ่ฝันเลย
แมน
เอ้า
มีฝันขึ้นสุดท้าย ว่าเขาจะเอามาให้กินกับข้าวกับน้ำมื้อก้อนนี่
เมื่อก่อนนี่ที่เป็นฝันไหนว่าคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
แมน แมน
ก็คือฝันมือก่อนนี่
แมน
ก่อนนั้นครับ
ฝันว่าได้กินข้าวกินน้ำอุดมสมบูรณ์
ครับ
กับข้าวกับน้ำจนเหลือกิน
ครับ
มีแต่ชีผ้าขาวกับ
แม่ขาว
แม่ขาว
ครับ
กะล่องเชียงโชว์ล่อเมือง พ่อหอยกะมีความแนะนำแค่นี้ละ
295เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
มั่นใจ
มั่นใจ
<laughs> โอ้ยงวดนี้ผมฟังพ่อหอยเบาคือ มั่นใจครับ
มั่นใจเพราะว่า อธิษฐานขออย่าเค็ดอย่าสร้างให้มันแล้ว
ครับโอ
ห้องน้ำห้องก็มีแค่นี้พระหลายบัดนี้
้ อธิษฐานขอเฮ็ดขอสร้างให้แล้ว
แมน
แต่ว่าเว้าก็เว้าต่อพ่อหอยพ่อหอยเคยบอกว่าเลขทำพิธีนี่เวลามันเข้ามันจะเข้า ติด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 กันแม่นบ่ครับ
แมนแมน
งวดนึงนี่714เข้า 71แต่ว่างวดเข้าล่างเนาะ
714เขา71 เขาล่าง
แล้ว2 พฤษภานี่ คิดว่าจะ3ตัวแตก
สามตัวแตก
3ตัวบน
สามตัวบนแตก
ครับ
คิดว่า ก็พิจารณาในย่านเอา
ครับบานี่
มัก
พ่อหอยคือว่ามีเลข วิ่งเม็ดเดียวนำ
มีเม็ดเดียวนำสองตัวเดียว
ฟันธง2เลย
พันทั้งสองบ่รู้ว่าบนหรือล่าง ขันแม่นวิ่งก็ได้
2นี่
แมน มาแน่นอน
เลข2นี่เนาะ
เลขสองนี่
มักน้ำอยู่ครับเลข2
มักน้ำอยู่บ่ <laughs> เอาทุกมือมักน้ำก็ดีแล้วละ
<laughs> บ้าพ่อหอย
ครับผม
แต่ว่า คือมาเข้ากันคักแท้ละหือ
ใช่
ผมได้มาแล้วดิ
ได้ระบบลอตเตอรี่นะ
ได้เห็นตัว ผมบ่ฮู้ดิว่าพ่อหอยได้เลข295952มานี่
งามแล้ว อู้มันเข้าอยู่หน่อยนึงเด้อ เพราะว่ามันเข้ามาสองตัวเด้
ฮะ
มันเข้ามาสองตัว
เข้ามา2ตัวดีครับ
แมนแมนแมน นี่ละโอ้ได้เงินละพอ บุ้ย อยู่ไม่ได้สั่งซอยอีดีบุโรบาดิ
<laughs>
อาจารย์เมืองลูกปึกนึง มีแต่ตัวเดียว เอาไปเด้อทุกโมงก็ได้
<laughs>
พอหอยโซ่ที่เด็ด
แต่ว่าของพ่อหอยนี่295
แมน
ครับ แต่ว่าผมผันคือมักหา225ไปยังสั่นบ่จักครับงวดนี้
แมน
ก็เลยจับไว้
กามันสิคือกันแล้วมาสองตัวแล้วคือกัน
ครับมาคือกัน2ตัวเนาะจับไว้ซื่อๆดอกหว่าพ่อหอย
แมนแมน
หาเทื่อมันออกว่าของพ่อหอยจะเป็น295เด้อครับเด้อมา ถ้าเราของคนมีโชคหังซื้อ52มาไว้
<laughs>
เอาจังไดก็ล่อลุ่นไปน้ำกันเนาะครับพ่อหอยเนาะ
ฮะ เราลุ่นไปน้ำกัน
เนี่ยอุ้ยผมคือบ่ท่านได้เขียนตัวเลขโชว์ FC ซะนะโอ้ยโซ่ตลอดตอรี่ตัวเลขผันบ่โซ่ให้เพิ่นเพิ่นก็สิให้อีกละ โอ้ยเดี๋ยวด้วยครับแป๊บหนึ่งครับผม พ่อหอยบอกว่าฟัน295เม็ดเดียว แล้วก็วิ่ง2เนาะครับหอยเนาะ
แม่นแม่น
หลังจากนี้สิ นี่ครับอันนี้คือแนวทางของพ่อหอยเนาะครับเนาะวันที่2พฤษภาคม2566ครับผมพ่อหอย417นะครับ
แม่น
ฟัน295นะครับ ให้สารบเอาเอง วิ่ง2เม็ดเดียว
เท่าเม็ดเดียว
ครับผม
ครับผม
นี่ครับให้ว่า มั่นใจมากๆ
มั่นใจมากๆเขาอีดี
<laughs>
เขา
เข้าแท้ๆ
แม่น นี่ละ คันกลับนี่เก้าอยู่หนาทันทีเลยเป็น952 หรือ925ไปสั่นเป๊ะว่าตรง
ครับ ครับหมุนเอาเองเนาะ
หมุนเอาอีก
เอาโอเคครับผมจังใดกะเดี๋ยวมาลุ้นกันวันที่2พฤษภาที่จะถึงนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
จังใดกะขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับผมครับ
เขาแน่นอน คร
ขอบคุณครั
บัขอบคุณครับ
บ